สวัสดีครับ อาจจะได้ยินเสียงผมนิดหน่อยนะคะ หรือว่าไม่ได้ยินเฮีย โอเค ผมจะสอนวิธีเช็คไมค์ นะครับ แล้วก็ผมอาจจะพูดเบานะครับ ไม่สามารถสู้อันนี้ได้ ดังนั้นผมก็ต้องลดเสียง <laughs> เธอรักฉันไหมเธอเธอเธอรักเธอเธอรักแค่ไหน เธอฟ้าหรือมหาสมุทรรักพื้นดินที่น้ำรักฉันที่สุด โอเค ผมก็ จะ ทำมาสอนเช็คไมค์นะครับวันนี้ แล้วก็ จะให้ Facebook มาทักผมบ้าง ผมเหงามาก เพื่อนไม่อยู่ เพจ ใช่ดิ เดี๋ยวเพจจะมาแก้ทีหลังให้ทีหลังนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะสอนเช็คไมค์นะครับ คือให้กดตรงลำโพงอ่ะ แต่ไม่ใช่กดคลิกซ้ายแบบเนี้ย แล้วมันก็จะเจอแบบนี้ มันก็คือเช็คเสียงนะครับ โอเค ก็ต้องกดคลิก คลิก คลิกซ้าย คลิกซ้าย เอ๊ะ เดี๋ยว คลิกขวา คลิกขวา อันนี้คลิกซ้าย อันนี้คลิกขวา ให้กด recording อะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ออก คือเป็นตัวเลือกที่3 ของ Windows 7 นะครับ หรือก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไปเถอะ กด เข้าไป เสียง อันนี้ก็เป็นเสียงใน My Notebook อันนี้ไมค์ทดสอบไมโครโฟนนะครับ My Notebook ก็ ได้ยินชัดแจ๋วเลย <laughs> อันนี้ก็ไมค์ที่ผมสวมใส่เนี่ย มันไม่ค่อยได้ยินเลย นะครับ ผมจะลองเคาะครับ นั้นพวกที่ไม่ค่อยได้ยินนะครับ เนี่ย โอเค ขอบคุณครับที่รับชม แล้วก็ขอฝากคุณพินชาแนล ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองรีวิวเกมทีหลังนะครับ กำ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว โอเค ช่างมันเถอะ ขอบคุณครับ